ไฟไฟไหม้ หลังมึงหลังมึง ไฟจะคลอกมึงแล้ว เร็วว่องไว ทุกฝ่ายเตรียมพร้อมว่องไว เข้มแข็ง สายไป ต่อสาย
ตายต่อตาย
หัวฉีดพร้อม
หัวฉีดพร้อม
ระวัง
ระวัง
เปิดน้ำ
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 เปิดแล้ว
เปิดอีก
เป็นอะไรเนี่ย
รถคันนี้ไม่มีน้ำ รถคันนี้ไม่มีน้ำ
รถคันนี้ไม่มีน้ำ
เอ้า แล้วไง
กดแม่ตัวเอ้ยตัวมาหาพ่อหาแม่ก็มาสั่ง ตายกูตาย
นั่นสิ เฮ้ยนั่นไงตรงนั้นมีน้ำไปแล้วไปไปสิเร็ว ไปสิ นี่ไงเนี่ยน้ำ เออใช่น้ำจริงด้วย เฮ้ย เฮ้ย ได้ผลเว้ย เป็นไง เชื่อฝีมือยัง กูเนี่ยนักดับไฟ
เรียบร้อย ดับแล้วไอ้สิน ดับพ่อดับแม่สุบ ชีวิตกูนี่สิดับ น้ำลวกก๋วยเตี๋ยว
น้ำอะไรแต่ไฟมันก็ดับ ขึ้นอยู่กับมึงแล้วล่ะ แม่งทำคุณบูชาโทษ